มาไปต่อสวัสดีค่ะน้องๆไปต่อกันเราไปต่อเพิ่งเสร็จ ดาวปกติ นี่นะ แต่พี่ว่าพี่ก็หลุดเยอะนะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องตามก็ได้นะคะน้องๆพี่ทำเพื่อลุ้นเฉยๆ อันนี้ลาวกาชาดของเรานะคะ ลาวกาชาดเนาะ ใครจะตามนี้ก็ได้ นี่ก็เข้าโหเมื่อคืน3เด้งนะคะเมื่อคืน3เด้ง0บนล่าง แล้วก็6 6 6อะไรนะ06เนาะ อ่ะวันนี้ปังต่อเราเอาลาวกาชาดก็ได้ดาวปกติใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ แต่พี่ทำแล้วมันเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ค่อยชอบนะ เลขนี้เมื่อคืนพี่ชอบมากเลยนะ ไม่ใช่ว่าไปขึ้นอยู่กับไอ้นั่นอีกนะ ขึ้นไปอยู่กับดาวปกติอีกนะ ดาววีอีกนะเมื่อคืนนี้ก็ทั้ง49โอ้ยน้องๆค่ะ ถ้าดาววีไม่มี002ก็เอาไปหน่อยนะพี่เพิ่งทำเสร็จนะดาวปกติ นะ พี่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า02ไปหน่อยนะ เอาแค่02เนี่ย ตัวเด่นเขานี่นะ เมื่อคืนก็ขึ้นไปโหซะ สูงริ้วเลยนะ49ไป ดาววีโหสุดยอดเลยอะเสียดาย ได้แค่รูดนะคะน้องๆอ่ะวันนี้ลองตามดูนะ ว่าจะมาไหมลาวกาชาดของเราเนี่ยไปตามนี้เลยนะ พี่ก็เสียดายอยู่นะเมื่อคืนนี้ก็เข้าไอ้นั่นนะของลาวกาชาดก็ นะ ถ้าเราเอา60มาใส่เลยโหยิ่งสีเด้งเลยเนาะ <laughs> เสียดายสุดๆ <laughs> ไม่เป็นไรก็ได้3เด้งก็โอเคนะคะน้องๆนะ สุดยอดแล้วเนาะ อ่ะวันนี้ไป551นะ ไป51แล้วก็มี0ด้วยนี่0ติดกันสมุดมันเล็ก สมุดมันเล่มเล็กพี่ใส่เล่มเล็กไป นะคะน้องๆคืนนี้ขอให้ปังขอให้โดนขอให้เข้าขอให้สุดๆไปเลยนะคืนนี้นะ ดาวปกพี่ไปแล้ว เรียบร้อย ขอให้มานะ02จะมาอีกเหรอวันนั้นมาทั้ง4ตัวเมื่อคืนไม่มาสักตัวนึง แล้วจะมาให้พี่ไหมนี่02ดูสิชอบบางตัว พี่ยังไม่เอาเลย เขาไม่เด่นเขาเด่นน้อยโอ้ยเนาะถ้ามานี่ก็แย่เหมือนกัน ก็ ช่างมันเนาะเราเอาน้อยๆเนาะ เราเล่นน้อยๆเผื่อฟุกน้อง เนาะ เผื่อฟลุกนะคะไม่แน่นะ เห็นแต่ฮานอยไหมมาตัวเดิมไม่รู้กี่วันไม่รู้กี่รอบไม่รู้กี่อะไรโอ้ยรอบพิเศษนะมาเอามาเอา89 89 89อยู่นั่นน่ะ ไม่อยากจะพูดมากเนาะ วันไหนที่เราเล่นก็โอเควันไหนที่เราไม่เอานี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แต่โออยู่หรอกไม่เป็นไรเนาะ ได้จอดตั้งสองรอบนะ โอ้วิ่งรูดนี่เข้าแทบทุกรอบขาดแต่7ตัวเดียวนอกนั้นมาหมด7นี่หายไปไหนวะ วันไหนที่ชอบ7ทำไมมันไม่มาเลย ต้องไปง้อมันละ อ่ะเอาประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ เราตามนี้แล้วกันเนาะไอ้ที่เป็นจุดๆนี่ก็ยังกับเชื้อโรคนะไม่ใช่นะคะน้องๆไอ้ที่เป็นจุดๆเป็นจุดสีแดงเป็นสีที่พี่เขียนทับ เขียนแล้วหน้ามันเป็นหมึกซึมเนาะ มันก็จะมาติดไอ้เนี่ยพี่แมวกระดาษรองปกติพี่จะเอากระดาษรองข้างล่างอยู่แต่ช่วงนี้รีบไม่ได้เอารองมันก็เลยอย่างเงี้ย ตามนี้นะคะน้องๆค่ะ รวยๆปังๆกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ